สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์ สวัสดีค่ะ พบกับช่วงเวลาของรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพกันอีกครั้งนะคะ ดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิทย์ดำเนินรายการค่ะ พบกันเป็นประจำทางสถานีโทรทัศน์ News1 นะคะ นอกจากชมผ่านหน้าจอ News1 แล้วเนี่ยนะคะ บางท่านชมผ่านทางช่องทางทางโซเชียลมีเดียหลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook รวมไปถึงคลิปต่างๆที่ออกผ่านทาง TikTok ด้วยนะคะ อีก 2 ช่องทางในการติดตามรับชมนะคะ รวมไปถึงการอัปเดตข้อมูลข่าวสารได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Website www.mgronline.com แล้วก็ newsonelive.com นะคะ ถ้าหากว่าไม่สามารถชมในช่วงของการออกอากาศไปพร้อมกันกับผ่านหน้าจอ News1 คุณผู้ชมรับชมรายการย้อนหลังได้ search หาคำว่าปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง YouTube หรือว่าจะเป็นผ่านทางFacebook ก็ได้นะคะ หรือว่าไปคลิปต่างๆของทาง TikTok ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะวันนี้กลับมาพบกันนะคะ กับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ค่ะ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องเรียนท่านผู้ชมทราบว่าเดี๋ยวนี้คุณรัติกรหรือพิธีกรเราเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
เป็นหนึ่งในนักเรียนนะครับที่กำลังเรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรการแพทย์แผนไทย
ค่ะ ค่ะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะอาจารย์ <chuckles> ค่ะ
นี่ ที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกนี่แหละครับเพราะฉะนั้นในอนาคตคุณรัติกรอาจจะได้ชื่อนำหน้าว่า
<chuckles> ค่ะ อืม
แพทย์แผนไทยรัติกร
โอ้โฮ
ตอนนี้เป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทย
รีบรับไว้ก่อนเลยค่ะอาจารย์ <chuckles> ค่ะ
รัติกรไปก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับกระแสตอนนี้ผมอยากจะให้ชวนท่านผู้ชมมาดูเรื่องหนึ่งเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้มาเพราะว่าเราอยากจะหยิบอะไรมาก็ได้นะครับเรียนท่านผู้ชมว่า น้ำมัน2ชนิดนี้นะครับน้ำมันมะพร้าว ทั้งแบบปรุงอาหารทั้งแบบสกัดเย็นเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าปัจจุบันเอาสรุปคร่าวๆอย่างนี้งานวิจัยที่ฟิลิปปินส์พบว่าคนใช้น้ำมันมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ
ลดการอักเสบในการตรวจเลือดได้เรียกว่าค่า C-reactive protein ในหลอดเลือดโอเคนะครับ ถ้าเทียบกับคนไม่ได้ใช้ในผู้ป่วยโควิด ยาลมผมเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ว่ายาลมเหมาะสำหรับผู้สูงวัยเจริญธาตุไฟ
ค่ะ
ดังนั้นการไฟเป็นธาตุหนึ่งที่จะหย่อนลงในผู้สูงวัย ธาตุไฟสำคัญอย่างไรการย่อยอาหารระบบการไหลเวียนการแบ่งเซลล์ทุกเซลล์ต้องใช้พลังงานทั้งหมดยังไงต้องมีธาตุไฟ
ค่ะ
และธาตุไฟที่ว่านั้นแก้ปัญหาเรื่องโรคทางธาตุลมคือระบบการเคลื่อนไหวนะครับดังนั้น ลม จึงอยู่ใน ลักษณะโรคที่มีความสำคัญในผู้สูงวัย ยาลมจึงเป็นยาใช้กับผู้สูงวัยนะครับที่ดูแล้วร่างกายหมดพลังชีวิตลง ไว้จะเล่าให้ฟังถึงเรื่องวิกฤตที่ผ่านมาที่ผมเจอมา 2-3 ราย อันที่ 3 ยาขาว ซึ่งอันนี้เป็นยาตำรับนะครับ ซึ่งเรียนท่านผู้ชมว่าอยู่ในตำรับยาที่อยู่ในศิลาจารึกของวัดโพสมัยรัชกาลที่ 3 เห็นพ้องต้องกันว่าเหลือตำรับเดียวที่ใช้ได้ ในการรักษาสารพัดไข้
ค่ะ
ซึ่งเกี่ยวข้องกับโรคระบาด พัฒนามาจากคัมภีร์ตักกศิลา ที่มีหลายขั้นตอน เช่น กระทุ้งพิษไข้ใช้ยา5ราก แปรภายในพ่นประสาทผิวภายนอก แล้วก็แก้แปรภายในปรับธาตุแล้วก็ครอบไข้สุดท้ายตำรับนั่นคือสมัยรัชกาลที่ 1 สืบทอดมาจากอยุธยาแต่ยาขาวตำรับยาเดียว
ค่ะ
เหลือสุดท้ายในศิลาจารึกในสมัยรัชกาลที่ 3 แต่มันเป็นยาตำรับใช้สมุนไพร14
ค่ะ
13 14 ตัว
ค่ะ
กว่าจะหาครบกว่าจะปรุงยายากต้องหาตามรากด้วย ถึงแม้จะดีแต่มันไม่ทันกับโรคระบาดดังนั้นเราก็มาประยุกต์ใช้กับฟ้าทลายโจรซึ่งมีเป็นยารสขมเย็น
ค่ะ
ซึ่งตรงตามคัมภีร์ฉันทศาสตร์ว่าด้วยคัมภีร์ตกศิลาว่าถ้ายังไม่รู้ให้แก้กันดูแต่พันฝูงยาเย็นเป็นอย่างยิ่งขมจริงโอชาฝาดจืดพืชยาตามอาจารย์สอนจนคุณรัติกรท่องได้ตามแล้วทุกข้อความนี่แหละครับแต่จะบอกว่าก็เป็นภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยว่าถ้ารสขมเย็นใช้ได้
ค่ะ
บังเอิญว่าเรามีประสบการณ์หลายสิบปีในการใช้ฟ้าทลายโจรในฐานะยาแก้ไข้แก้หวัดแก้ไอแก้เจ็บคอนะครับที่เกี่ยวข้องกับหวัด ไม่มีใครไม่รู้ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
กับสมุนไพรชนิดนี้ว่าฟ้าทลายโจรใช้กับโรคไข้หวัด ไม่ใช่ไข้ธรรมดานะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ เกิดวิกฤตการณ์2เรื่องสำคัญในประเทศไทยนะครับ 1. ฟ้าทลายโจรกำลังถูกด้อยค่าอย่างหนักมากเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ทั้งที่ใช้เยอะมากช่วงที่ผ่านมา
ทั้งที่ใช้เยอะมากทุกในประเทศไทยในช่วงตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
และเวชปฏิบัติคำว่าเวชปฏิบัติคือแนวทางเวชปฏิบัติของหมอแผนปัจจุบันที่ครอบคลุมการรักษาโรคนะครับ ในการรักษาโควิดตอนนี้นะครับตอนนี้ ได้ถือโอกาสตัดฟ้าทลายโจรออกจากกระบวนการรักษาโควิดในโรงพยาบาลทั้งประเทศ ทั้งที่ฟ้าทลายโจรถูกอยู่ บรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติโดยสปสช.เห็นพ้องตามงานวิจัยว่าให้ใช้ฟ้าทลายโจร ทั้งผงหยาบทั้งผงแบบสมบูรณ์แบบและสารสกัดได้ในผู้ป่วยโควิด -19 และสามารถเบิกได้ตอนนี้ แม้สปสช.บัญชียาหลักจะให้เบิกได้แต่มีการตัดกระบวนการนี้ออกจากเวชปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุข ยิ่งไปกว่านั้นจะเรียนท่านผู้ชมว่าณปัจจุบันนี้นะครับมีกระบวนการด้อยค่าฟ้าทลายโจรหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยการเพิ่ม เพิ่ม ข้อควรระวังในการขึ้นทะเบียนอย.ของฟ้าทลายโจร ชนิดที่เรียกว่าขนมา สารพัดราวกับเป็นยาพิษ ตอนนี้นะครับกำลังใส่เพิ่มอัดเข้ามาอย่างมโหฬารมหาศาลเช่น ยาฟ้าทลายโจรอย่าใช้กับ การติดเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับระวังการห้ามใช้ พร้อมๆกับยาละลายลิ่มเลือด
ค่ะ
เพราะฟ้าทลายโจรมาละลายลิ่มเลือดด้วย ผมอยากจะบอกว่าเรื่องมันตลกมากสำหรับผมนะ
ค่ะ
เพราะฟ้าทลายโจร ลดไข้หวัด
ค่ะ
และไข้หวัดส่วนใหญ่มาจากไวรัสนะครับและปัญหาที่เราเผชิญตลอดระยะเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่มีโควิดนี่นะครับ จะเรียนท่านผู้ชมว่าเราเรียนรู้อยู่หนึ่งอย่างว่าโควิดที่ติดเชื้อก็ดีวัคซีนก็ดีปัญหาส่วนใหญ่อยู่กับเรื่องหัวใจและโรคหลอดเลือดการที่เลือดเหลวตัวในระหว่างการใช้ฟ้าทลายโจรควรจะเป็น สรรพคุณ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นข้อควรระวัง
น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกลับกลายเป็นว่า
น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
กลับกลายเป็น
นึกออกใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรื่องมันกลับตาลปัตรมากผมก็เลยมานั่งสำรวจทำไมมันอยู่ดีๆถึงมีกระบวนการโจมตีฟ้าทลายโจรอย่างหนัก
ค่ะ
ผมก็มานึกขึ้นได้ว่าเออจริงเนาะ เราเนี่ยสัมผัสได้ว่าช่วงไหนระบาดหนักเนี่ยฟ้าทลายโจรขายดีมาก
ขายดี
จนกระทั่งเราเริ่มรู้แล้วว่าช่วงนี้ระบาดหนักหรือหยุดระบาดแล้วจากการเห็นฟ้าทลายโจรเหมือนกับนายห้างเทียมโชควัฒนาระบุว่าจะดูดัชนีเศรษฐกิจให้ดูดัชนีมาม่า
อา
ถ้าดัชนีมาม่าขายดีแปลว่าคนจนมากขึ้น
ถ้าโรคระบาดมากขึ้น
ถ้าเป็นโรคระบาดมากขึ้นเราจะเห็นฟ้าทลายโจรขายดีและต้องผลิตมากขึ้นให้เร็วโอเคนะครับ
คนเจ็บป่วยมากขึ้น ค่ะ
ปัจจุบันฟ้าทลายโจรไม่ขาดแคลนแล้วนับตั้งแต่ปี 2564 ที่ฟ้าทลายโจรขาดแคลนอยู่ช่วงหนึ่งเพราะอยู่ดีเราก็ไม่รู้ว่าจะมียารักษาอะไรที่มาแทนยาฝรั่งได้
ค่ะ
ตอนนี้วิกฤตการณ์หนักเลยนะกรุติกรคืออะไรไหมครับ งานวิจัยที่เริ่มออกมาอย่างเร่งด่วนเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาตีพิมพ์ล่าสุดในเรื่องของกระบวนการก่อโรคอันเนื่องมาจากการฉีดวัคซีนจากงาน ทบทวนวรรณกรรมการวิจัยและการชันสูตรศพ
ค่ะ
พบว่าวัคซีนทำให้เสียชีวิตได้อันดับหนึ่งคือโรคเกี่ยวข้องกับหัวใจและหลอดเลือดรองลงมาเกี่ยวข้องกับโรคเลือดโลหิตและอื่นๆอีกมากมาย
ค่ะ
เอาล่ะ ปัญหานี้แสดงว่าวัคซีนมันเป็นเรื่องฉุกเฉิน คุณก็ปล่อยให้มีกระบวนการในการฉีดวัคซีนก่อนหน้านี้นะครับไม่มีใครว่าเพราะมันฉุกเฉินและเรายังไม่รู้อะไรหลายอย่างที่เราไม่รู้ แต่เรื่องมันตลกตรงที่ว่าฟ้าทลายโจรง่ายราคาถูก
ใช่
ผลข้างเคียงน้อยใช้มาหลายทศวรรษกับภูมิปัญญาไทยกลับมีการกีดกั้นกันอย่างหนักราวกับว่า มันกลายเป็นคู่แข่งของยาหลายชนิด
ค่ะ
มากเกินไปหรือไม่
ค่ะ
และมันกำลังท้าทายไปสู่การท้าทายต่อการฉีดวัคซีนหรือไม่เพราะวัคซีนดันไม่ป้องกันโรค
อืม ค่ะ
และงานวิจัยชิ้นล่าสุดเนี่ย เพิ่งมาตีพิมพ์เมื่อ 21 มิถุนายนนี้นะครับ พบว่าค่าเฉลี่ยของการตายจากการฉีดวัคซีนอายุเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไรคะอาจารย์
70 ปี
อ๋อ
เอาล่ะ
ผู้สูงวัย
เมื่อเป็นผู้สูงวัยแต่รัฐรณรงค์
08
608
ใช่
อายุ 60 ปีขึ้นไป
ค่ะ
ต้องฉีดวัคซีน ผมถามว่าเอ้า แล้วคนที่เขาฉีดวัคซีนและเสียชีวิตเป็นค่าเฉลี่ย 70 เนี่ย เราจะต้องคำนึงไหมว่าผู้สูงอายุต้องระมัดระวังการฉีดวัคซีน และวัคซีนมันไม่ได้ป้องกัน ตอนนี้นะ ไม่ได้ป้องกันแน่ๆแล้ว และจะเรียกว่าวัคซีนหรือเปล่า ยังเถียงกันทั่วโลกนะณสถานภาพตอนนี้แล้วก็มีการฟ้องร้องกันหลายแห่งทั่วโลก
ค่ะ
ยกเว้นรัฐไทยนิ่งเฉยและยังรณรงค์การฉีดวัคซีนอยู่
ค่ะ
ด้านหนึ่ง สองยาแผนปัจจุบันที่มีราคาแพงๆ ขั้นต่ำสุดตอนนี้ 4,800 ต่อการรักษา 1 คน สูงไปกว่านั้นเป็นหลายหมื่นต่อ
ค่ะ
1 คนนะครับ จากเรมเดซิเวีย ถามว่าฟ้าทลายโจรไม่กี่สิบ ไม่เกิน 200 บาทในการรักษา 1 คน 1 คนนะครับ
ค่ะ
สำหรับฟ้าทลายโจรธรรมดาถ้าเป็นเฉพาะใบก็เร็วกว่านั้นหน่อย
ปลูกเองก็ไม่เสียตังค์ด้วย
ปลูกเองก็ไม่เสียตังค์ง่ายราคาถูก
ค่ะ
ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าผมเผชิญกับความรู้สึกยังไง
อืม
ผมจะบอกว่าฟ้าทลายโจรนี้น่าสงสารหนึ่งถูกต้านโดยหมอแผนปัจจุบัน
ค่ะ อืม
คุณริกรดูหน้าตรงนี้นะ ผมจะบอกให้ฟังว่าหมอแผนไทยส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
ที่ไม่ได้ที่เห็นแก่เรื่องวิชาชีพมากกว่า การเข้าถึงยาของประชาชนในช่วงโรคระบาด
ค่ะ
เขาจะบอกว่าเขาไม่อยากหนุนฟ้าทลายโจร
อืม
เขาอยากหนุนยาตำรับเขาอยากหนุนยาปราบชมพูทวีปเขาอยากหนุนยาขาวเขาอยากหนุน ยาห้ารากยา กระทุ้งพิษไข้ยาแปรภายในยาสารพัด เราเข้าใจ
ค่ะ
แต่ การที่ผมมาสู้ฟ้าทลายโจรตอนนั้นนะคุณฤกร เพราะผมรู้ว่าหมอแผนไทยรับมือไม่ทันกับการเกิดโรคระบาด
จริงค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่ศรัทธาแผนไทยนะ
ค่ะ
แต่พอไปดูตำราว่าแผนไทยบอกว่าถ้ายังไม่รู้ให้ยารสขมเย็นแล้วทำไมฟ้าทลายโจรจะมาใช้ไม่ได้
ใช่
ง่ายราคาถูกปลูกเองได้ขึ้นเร็วภายใน4 เดือนรู้ผลเต็มประเทศ
ค่ะ
และถ้ารณรงค์ถูกอยู่ตามร้านสะดวกซื้อทันทีไม่ต้องไปรอหมอ
ใช่
ไม่ต้องไปรอคิวที่โรงพยาบาลซึ่งยาวเหยียด แล้วก็ไม่มีฟ้าทลายโจรแต่เดิม จนกระทั่งมีงานวิจัยพบว่าฟ้าทลายโจรมันยับยั้งการทำงานของไวรัสหลายชนิด
ค่ะ
รวมถึงโควิด -19 ให้แบ่งตัวช้าให้ทำงานช้าและภูมิคุ้มกันไปจัดการกับไวรัสเองมันไม่ใช่ฆ่าไวรัสนะครับ
ค่ะ
มันยับยั้งการทำงานและเสริมภูมิคุ้มกันให้ภูมิคุ้มกันไปทำงานกับ เชื้อโรคเอง ซึ่งมันบังเอิญใช้กับไวรัสหลายชนิด จะเล่าให้ฟังว่าฟ้าทลายโจรไปรักษาบรรเทางานวิจัยนะครับ
ค่ะ
รักษาได้มากกว่าหวัดด้วย
อืม
เช่นในกลุ่มไวรัส
ค่ะ
เริมงูสวัด
อา
ใครจะรู้ว่าใช้ได้ด้วย
ค่ะ
หรือใครอาจจะไม่รู้ว่า HIV มีการวิจัยกับเรื่องสารสำคัญโดยฟ้าทลายโจรด้วยไม่มีใครรู้ใช่ไหมหรือไม่มีใครรู้ว่าสถาบันวิจัยแห่งหนึ่งในประเทศไทยซึ่งเชี่ยวชาญด้าน โรคมะเร็งวิจัยฟ้าทลายโจรสารสำคัญกับโรคมะเร็งด้วยมีใครรู้ไหม
อืม ค่ะ
ว่ามันตำรับไม่ใช่ตำรับยาด้วยเป็นสมุนไพรเดี่ยวที่ง่ายราคาถูกรสขมเย็น
อืม เดี๋ยวๆอืม
ทำไมจะไม่รณรงค์ให้ประชาชนใช้เพื่อการพึ่งพาตนเองในสถานการณ์ที่โรคง่ายๆคือโรคระบาดทำไมผมถึงพูดว่าโรคง่ายๆรู้ไหม
ค่ะ
จริงอยู่ว่าโควิดมันร้ายแรงกว่าหวัดธรรมดา
ค่ะ
เป็นเนี่ยใครๆก็เคยเป็นมาแล้วเนี่ยไอหนักยาว หลายๆวัน
ใช่ค่ะ
ลงปอดก็ได้ แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่า สิ่งที่เขากำหนดแอนโดรกาฟอไรด์180 มิลลิกรัมต่อวัน กิน 5 วันให้กิน
ค่ะ
3 เวลา
ใช่
แต่ของผมไม่เคยคิดอย่างนี้เลยผมคิดบอกว่าให้กินตามไข้หวัดธรรมดา
ค่ะ
4 เม็ดต่อครั้งแบบไม่ต้องสกัดนี่แหละและ 4 ครั้งต่อวันและเพิ่มได้ถึงสูงสุด 8 เม็ดต่อครั้งและ 4 ครั้งต่อวันมันปลอดภัย
ค่ะ
ใน 180 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยเขาคำนวณและทดลองใช้กับมนุษย์แข็งแรงที่ไม่มีอาการ แต่ในชีวิตจริงๆมนุษย์เราเนี่ย แหละ มีภูมิคุ้มกันที่ไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
เชื้อไวรัสกลายพันธุ์ทุกวันครับ ในการเจอคนแต่ละคน มันแปลสภาพให้สอดคล้องกับภูมิคุ้มกันที่ไม่เท่ากัน อายุก็ไม่ได้แข็งแรงทุกคน และสุดท้ายคือฟ้าทลายโจรคุณภาพที่เป็นผงอ่ะ มันคุณภาพก็ไม่เท่ากันในตลาดใช่ไหมล่ะบางคนเอาทั้งต้น
อืม
บางคนเอาใบอ่อน
ค่ะ
บางคนเอาใบแก่ บางคนเอาแต่ใบอย่างที่ผมเน้นคุณภาพอย่างเดียวมันไม่เท่ากัน เขาก็กำหนดปริมาณให้ครอบคลุมได้กว้างที่ปลอดภัย
ค่ะ
คือประมาณ 15 เม็ดต่อวัน หรือ 30 เม็ดต่อวันในปริมาณแคปซูล 400 มิลลิกรัม ปลอดภัยและจะบอกว่ามันมากกว่า 180 มิลลิกรัมแอนโดรกราฟอไลท์ในคนแข็งแรงด้วยแปลว่าอะไร คุณใช้รักษาโควิดในโรคที่แรงกว่าหวัดธรรมดา แต่คุณใช้โดสเศษยา น้อยกว่าที่เขาใช้รักษาหวัดธรรมดาหรือเปล่า
อืม
ปัจจุบันเราใช้ฟ้าทลายโจรเป็นยาหลัก
ค่ะ
ผมบอกนะ ผมบอกเทคนิคให้นะครับถ้าเป็นไข้
อืม ค่ะ
ไม่ต้อง4เม็ดต่อครั้งและ4ครั้งต่อวันเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
เรารู้ว่ามันเบิ้ลได้ถึง
อืม
2เท่า
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์ สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์
ราวกับว่า เจตนาให้ฟ้าทลายโจรเนี่ย มันใช้ไม่ได้ผลหรือเปล่าอันนี้ผมตั้งคำถามนะเพราะว่าหวัดธรรมดาเขาใช้มากกว่านี้ได้ทำไมคุณไม่เขาใช้แบบนั้นล่ะ
ค่ะ เออ เออ
พักตรงนั้นไว้ก่อนอาจจะเป็นเรื่องงานวิจัยแต่ผมจะชวนท่านผู้ชมมาดูอันนี้ณเวลาตอนนี้ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า
ค่ะ
เป็นโควิดอย่าไปโรงพยาบาล อย่าเริ่มต้นจากไปที่โรงพยาบาลเพราะคุณจะไม่ได้ฟ้าทลายโจรแล้ว
เพราะเขาปิดประตูแล้วเขาไม่ให้แล้ว
เขาปิดประตูแล้ว ดังนั้นสิ่งที่คุณจะทำผมจะแนะนำตรงนี้เลยนะครับจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ ข้อแรกก่อน รัฐธรรมนูญบอกว่ารัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนรับบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึงเสริมสร้างให้ประชาชนมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ และการป้องกันโรคและส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการพัฒนาภูมิปัญญาด้านการแพทย์แผนไทยให้เกิดประโยชน์สูงสุด เมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดถึงนะครับ
ค่ะ
ส่งเสริมสุขภาพป้องกันสนับสนุนภูมิปัญญา นะครับ และยังเขียนต่อว่าบริการสาธารณสุขตามวรรคหนึ่งที่เราพูดถึงต้องครอบคลุมการส่งเสริมสุขภาพการควบคุมการป้องกันโรค การรักษาพยาบาลและการฟื้นฟูสุขภาพด้วยการตัดฟ้าทลายโจรคุณเท่ากับการตัดการป้องกันโรค ที่มีงานวิจัย
ค่ะ
ในมนุษย์ว่าเชื้อจะลงปอดลดลงหรือไม่ รักษาพยาบาลคุณได้ตัดออกเท่ากับผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่ผมฝากทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน แต่จะบอกท่านผู้ชมว่าสถานการณ์ตอนนี้ณวันแรก ที่ผมเข้าประชุมและก็เห็นข้อมูล
อ๋อ
เมื่อปี 2563 ตอนนั้นปลายปี
โควิด
มีนาคมนะ มีนาคมประชุมกันตอนนั้น นะครับตอนนั้น62ปลายปีมีนาคมเริ่มมาผีน้อย
อืม
จากเกาหลีเริ่มเข้ามาตอนนั้นมีนาคม
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ประชุมกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกจัดการประชุมพัฒนาตนเองเรื่องการขึ้นทะเบียนยาแผนโบราณครั้งที่2ประชุมระหว่างบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นที่ห้องประชุมสถาบันการแพทย์แผนไทยอาคาร 3 ชั้น 4 กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขาเอาหมอแผนไทย มาจำนวนหนึ่งเลยแล้วกรอกแบบฟอร์ม โดยไม่ต้องคุยกัน
ค่ะ
ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเอาผู้เชี่ยวชาญนะที่กรมเนี่ยเชิญมา และเห็นพ้องต้องกันว่าอะไรป้องกันได้และอะไรรักษาโรคได้ แท่งสีน้ำเงินคือป้องกันได้
ค่ะ
แท่งสีส้มคือรักษาได้ เขาบอกว่าถ้าเรากินตีผลามหาพิกัดแก้เสมหะคุณวิกรเรียนหมอแผนไทยแล้วก็จะรู้ว่าแก้เสมหะนี่หมายถึงมะขามป้อมนำไม่ใช่
อืม
สมอไทยสมอพิเภกมะขามป้อมแล้วเท่ากันนะเอามะขามป้อม
ค่ะ
มากกว่าจำนวนอื่นนะครับปราบชมพูทวีปอย่างเงี้ยแก้ไข้แก้เพื่อเสมหะสูตร2แก้ไอผสมตีผลามหากำลังแก้ปัทวีธาตุอื่นๆอีกมากมายป้องกัน
มากกว่า
แต่พอบอกรักษาเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าอันดับหนึ่งที่วงการแผนไทยบอกว่ารักษาได้คือยาขาว
รักษาได้ อืม
นี่แหละครับ
นี่แหละค่ะ <chuckles>
ก็เลยเป็นที่มานี่แหละครับแต่ผมจะบอกว่าทำไมผมไม่สนับสนุนณช่วงเวลาตอนนั้นเพราะมันผลิตไม่ทันไง
มีความเพราะว่าความต้องการสูงอยู่แล้วเราหาวัตถุดิบได้ไม่ขนาดนั้นค่ะ
ใช่ หาและปลูกไม่ทัน
ใช่ค่ะ
และหมอแผนไทยก็ไม่มากพอ
ค่ะ
นะครับเอาล่ะ จะบอกท่านผู้ชมว่าปกติยาขาวเขากินกับน้ำสาวข้าว
ค่ะ
และอุณหภูมิห้องแก้ไข้ได้ดีมากโบราณท่านว่าแก้สารพัดไข้เลยนะครับตอนสารพัดไข้ท่านผู้ชมดูตำรับยานี้เขาเอาตำรับยาที่มียามีกระเช้าผีมด
ค่ะ
นะครับอันนี้มาจากศิลาจารึกวัดโพรากหัวคล้าทองรากทองพันช่างรากชารากง้นหมูรากส้มเสร็จรากข้าวไหม้รากจิงจ้อรากสวัสดรากสแกรากมะนาวรากย่านางรากฟักข้าว รากผักสาบรากผักหวานบ้านเอาเสมอภาค ทำเป็นจุนบดทำแท่งไว้ละลายน้ำสาวข้าวกินดูนะครับ สมัยนั้นเนี่ยเขาแก้ไข้รากสาดออกดำ คือดูตามผิวออกแดง ออกขาวและไข้ประกายดาด ไข้หงระทดแก้ไข้ไฟเดือนห้าไข้ละอองไฟฟ้าแก้ไข้มหาเมฆมหานินซึ่งกล่าวมาแล้วนั้นยาขนาดนี้แก้ได้ทุกประการตามที่อาจารย์กล่าวไว้ ท่านผู้ชมครับผมเนี่ยถึงทำยาขาว
ค่ะ
ปัจจุบันเราใช้ฟ้าทลายโจรเป็นยาหลัก
ค่ะ
ผมบอกไง ผมบอกเทคนิคให้นะครับถ้าเป็นไข้
ค่ะ
ไม่ต้อง4เม็ดต่อครั้งและ4ครั้งต่อวันเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
เรารู้ว่ามันเบิ้ลได้ถึง
อืม
2เท่า
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมทำไงรู้ไหมถ้าใครเป็นผมบอกว่าให้กินไปเลยยิ่งเป็นเฉพาะใบเนี่ย4เม็ดต่อครั้งทุก4ชั่วโมง
ค่ะ
ไปเลย เพราะอะไรครับโรคโควิดมันแข่งกับเวลาครับ มันไม่ได้บอกให้เราทดลองจากน้อยๆไปหามากแบบกัญชานะ
ค่ะ
คุณต้องจบมันให้เร็ว
ค่ะ
จบมันให้แรงแล้วคุณจะรอด หลักการเป็นอย่างนี้
ทำมาแล้ว
ทำมาแล้ว
ทำมาแล้วก็4 ชั่วโมงอย่างที่อาจารย์ว่า
แล้วเป็นยังไงครับ
แล้วก็ มียาขาวด้วยในบางช่วงนะคะอาจารย์เพราะว่าต้องการอย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าคือเอาไข้ลงให้ได้แล้วมันก็ประมาณเกือบๆ2
ครับ
วันไข้ก็ลงได้
ครับจะบอกท่านผู้ชมว่าถ้ามันหนักมีบางคนเป็นหนักเพราะภูมิคุ้มกันเราไม่เท่ากันนี่อ่อนแอก็ไม่เท่ากันเชื้อก็ไม่เท่ากัน
ค่ะ
ตัวแปรมันก็ต้องเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เวลาเรากินเนี่ยถ้ามันไม่ลงผมก็จะบอกว่าให้ยาขาวด้วย
ค่ะ
ยาขาวดียังไงก็มันแก้สารพัดไข้ถ้าใครมียาขาวผมก็จะใช้สลับครับ
ค่ะ
ในช่วงวันแรกๆแรกๆเลยเพื่อให้มันดับให้เร็วจบให้เร็วนะครับก็คือว่า
ค่ะ
พอยาฟ้าทลายโจร กินไปครั้งแรก4เม็ดใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะกินอีก4ชั่วโมงแต่พ้นไป2ชั่วโมงกินยาขาว1ซอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
สลับไปเรื่อยๆ ถ้าวันที่2เอาอยู่มันจะลงและลดการอักเสบค่อยกลับมากินปกติหลักการง่ายๆอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้ เมื่อเร็วนี้ผมมีน้องชายติดโควิดนะก็ใช้ฟ้าทลายโจรจนหายแล้วช่วงแรกเนี่ย หายมาแทบไม่มีพลัง ก็ใช้ยาลมแก้เพราะอย่างนี้ครับ ยาฟ้าทลายโจรพอมันเย็นจัดเนี่ย
ค่ะ
เราจะเย็นเกินไปจนพลังงานความร้อนมันหายเขาบอกว่าพอเราลดไข้ได้แล้ว ต้องกลับมากินยารสสุขุมแล้วค่อยๆไต่ขึ้นไปเอาธาตุไฟคืนกลับในช่วงท้าย
ค่ะ
ก็คือยาร้อนขึ้นร้อนขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปก็แปลว่าพ้นจากมีไข้แล้วเริ่มกินวิตามินซีผลไม้รสเปรี้ยวน้ำมะนาวไปเลยน้ำขิงด้วย ไปจนกระทั่ง พอพ้นแล้วอยากมีกำลังก็ใช้ยาลมแต่ถ้ากระบวนการรักษาเกิดคลาดเคลื่อนประการใดอาจจะมีอาการตกค้างเช่น กรณีไอเรื้อรัง
ค่ะ
น้องผมเนี่ยหลายเดือนเลย ยังไออยู่แต่ถึงแม้จะฟื้นร่างกายได้แล้วนะครับจากเดิมเนี่ยไม่มีพลังชีวิตเลยจับชีพจรไม่เจอใช้ยาลม พอไอไม่อยู่เสร็จเนี่ยเอาล่ะก็คุยกับหมอแวร์บอกเอาลองดู เอาสูตรของอาจารย์ชุบ ใช้ยาขาว
ค่ะ
1ซอง
ค่ะ
ผสม ไม่ใช่น้ำสาวข้าวนะครับโซดา
อืม มันยังไงคะอาจารย์ทำไมจึงเลือก
ภูมิปัญญาภูมิปัญญาภูมิปัญญา
อาโอเคค่ะ
เขาคิดกลไกอ่ะ
อืม
แล้วก็กิน
ค่ะ
อยู่1อาทิตย์เช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น หยุดไอ เผื่อท่านผู้ชมจะลองไปใช้ว่าทำไมมันไม่หยุดสักทีหนึ่ง
ค่ะ
ลองเปลี่ยนวิธีหนึ่งเพราะ ถ้าคนใช้ยาขาวจะรู้ว่าอ๋อมัน มีกลไกในการลดการอักเสบเกินพอดี ดังนั้นจะมีคนจำนวนหนึ่งที่มีการอักเสบเกินพอดี
ค่ะ
ปะทุทางผิวหนังไอไม่หยุดเขาจะลดการอักเสบรวมๆลงเอาละ แน่นอนส่วนหนึ่งมาจากภูมิคุ้มกันถ้าเราเย็นตัวเราเย็นลงมากๆจากยาเย็นภูมิคุ้มกันก็ตกได้นะครับเช่นการใช้กัญชาต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เย็นจัดเนี่ยก็ไม่ดีนะครับดังนั้นยาขาวมันก็จะลดการอักเสบที่เกินพอดีของร่างกาย ยาขาวก็สามารถมาใช้ได้ประการนี้ ทีนี้ มีเวลาเหลืออยู่นะ
สัก2 นาทีได้ค่ะอาจารย์
2 นาทีสุดท้าย จะบอกท่านผู้ชมว่าณเวลานี้ผมก็เลยไปดูย้อนหลัง เอกสารของคุณบุษราพรผมนี่เป็นคนชอบเก็บเอกสารนะ present เมื่อไหร่ผม cap เก็บมาหมดเลยเพราะวันหลังมันหาไม่ได้แล้วไม่อยู่ตามอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยวันที่25มีนาคม2564 64นะ
ค่ะ
โรคระบาดหนัก ตายเริ่มตายกันเยอะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีบรรยายเรื่อง P2R ทบทวนวรรณกรรมยาขาวสักหน่อย นะครับว่าทำไมเอามาใช้ได้ทำไมผมถึงเอามาใช้ ในสถานการณ์แบบนี้
ยาขาวมาก่อนโควิดจะมาถูกไหมอาจารย์
มานานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3นู่นเนี่ย
ใช่ หมายถึงว่าและอาจารย์เนี่ยค่ะมียาขาวใช่ค่ะเพราะว่ามาก่อนที่จะมีการประชุมแพทย์แผนไทยแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะคืออันดับหนึ่งในการที่เลือกรักษาใช่
หมอผมพูดก่อนเลย ใช่ ใช่ ก็ตั้งแต่ปี 63 เนี่ยนี่ 64ไงเขาพอเขาทบทวนมาวรรณกรรมปั๊บนี่ท่านผู้ชม
ค่ะ อืม
เขาพูดว่า นี่ไงวิธีขั้นตอนการคัมภีร์ตกศิลายากระทุ้งพิษไข้ใช้ยารากแบบนี้ขั้นตอนมันยุ่งยากมากยาประสาทผิวภายนอกพ่นผิวหนังยาพ่นผิวภายนอกใช้ยาตำรับยานี้ท่านผู้ชมแคปเอานะครับถ่ายเอาย้อนกลับดูก็ได้ยาพ่นพิษและยากินยาแปรไข้และสุดท้ายยาครอบไข้7ขั้นตอนแล้วใครจะไปทำได้
ค่ะ
สมมุติทำตามแบบอยุธยาสมัยรัชกาลที่1จะตามที่เจ้าพญาธิบดีกล่อมเจ้ามูลเจ้าเมืองจันทบูรณ์ท่านว่าไว้ แต่เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าตามขั้นตอนนี้ไม่ดีขึ้นเนี่ย ปรากฏว่ายาครอบไข้ มีพบว่ายาครอบไข้ยาปิดท้ายเนี่ย มันมีสมุนไพรบางชนิดปรากฏอยู่ในตำรับยาขาว
ค่ะ
มักจะเป็นยาขนานสุดท้าย
อืม
จนกว่าจะหายปรากฏว่ายาสรรพคุณสมัยร.3 บันทึกในศิลาจารึกเนี่ยเหมือนตัดขั้นตอนเหล่านี้7ขั้นตอนเหลืออันเดียวจึงเป็นไปได้ว่ามีข้อบ่งใช้ในโรคเช่นเดียวกับยาครอบไข้หรืออาจจะไปไกลกว่านั้นจึงเหลือตำรับยาเดียว
ค่ะ
ทีนี้เขาก็ วิเคราะห์กันตัวยาตรงตัวยารองตัวยาประกอบนะ แต่มันมีสรรพคุณยังไง หมดเวลาพอดีไม่ทัน
<chuckles> ค่ะ
จะเล่าให้ฟังในตอนหน้า
ยิ่งกว่าละครอีกอาจารย์เนี่ย
ครับ
มาถึงแล้วจบตอนกำลังพีคๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นตามฟังต่อนะคะในตอนหน้าของคุณอาจารย์ปานเทพค่ะอย่าลืมนะคะชมกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะในช่วงเวลาถัดไปด้วยตอนต่อๆไปด้วยค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์